มา ตู้ใหม่ เรามาเปิดกาชาตู้ใหม่ตู้โอฟีเลีย แต่แบบมันก็ เฉยๆนะตู้นี้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ว้าว ไม่ได้ว้าวกับตู้นี้แต่ก็ ไป เปิดก็เปิด เปิดด้วยไออันนี้แหละ10อันนี้นี่แหละอ่ะ เอาให้ครบ40ไปเดี๋ยวเราไปซื้อสักหน่อย ให้มันครบ2ใบ โอ้นี่ปรับใหม่แล้วใช่ไหมหินรีอันนี้ โอเค หินบูท อ๋อ เคมีหินรี สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สักหนึ่งการันตีเดี๋ยว60แล้วนะ ถ้าสมมติมันเอา60มันน่าจะได้แหละแต่แบบ น่า เปิดการ์ดเกลือก่อนเข้าไปตู้ใหม่เปิดเลย เปิดเลยตู้ใหม่เปิดเลย เดี๋ยวเอาให้ครบ40ก่อนจะได้กลมๆไป10โลแรกจัดไป กดเลยไม่ต้องพูดมาก เฮ้ยจริงมะเนี่ย เฮ้ยโคตรเอา <laughs> เอาเลยเหรอตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอเฮ้ย สุดเกินขอคาร่าได้ปะ ถ้าคาร่ามานี่แบบ คาร่าได้ปะ มาถึงก็เอาเลยวะขอคาร่าดิ คาร่ามาคาร่ามา มาเลยคาร่า โอ้โห แย่ว่ะ ไม่ปั้นนะ
Talk or get out of my way!
ผม บอกเลยว่าผมไม่ปั้น ไม่รู้เอามาทำอะไรอะ ตัวมวยอะ เฮ้ยมันเกลือนี่วา
Ooh, test subject.
มันเกลือนี่วา
Ladies and gentlemen,
โอ้โห
it's showtime.
ไม่อะเฉยๆมันเกลือฮัลโหล <laughs> ลูอิสจ้องจะเล่นนาย <laughs> เกลือเกลือเกลือฮัลโหล ฮัลโหลเกลือได้อย่างเงี้ยดูดินี่ก็เกลือนี่ก็เกลือนี่ก็เกลือ ลูอิสก็เกลือก็ มันก็โอ้ <laughs> ไม่ไหวนะ <laughs> โอ้โห เกิน จบแล้วอย่างงี้ มาอย่างงี้ เต็งเลย <laughs> มาแล้ว มารอบแรกก็จริงเถอะ แต่แบบนะ ตัวอย่างงี้ แต่ก็ยังดีนะ มันได้ตัวไม่ซ้ำ แต่เอามาไม่ปั้นนะ มันไม่รู้สึกไม่ค่อยโหดอะ ไม่ปั้นดีกว่าไป ต่อ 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 ม่วงธรรมดา ลูอีสปรับใหม่ ลดคูลดาวน์เพื่อนเหรอ ลองดู <laughs> ไม่รู้ว่าผมยังไม่ปั้นนะ ลูอีสอะปล่อยไว้ก่อน ได้ตัวใหม่ดีกว่าตัวซ้ำ ก็ยังดี ก็ยังดี ปลอบใจตัวเองว่ะ จริงๆ โอ้ย ขยะเกิน
Dancing has the power to transcend everything.
อะไรอะเอามาทำไมนักเต้นนะโอ้โห มีเต็มไปหมดแล้วเนี่ย นักเต้นเนี่ย เยอะเกินไม่ไหว เก็บเก็บเก็บ โอ้ โอ้ลูอิส guild war ใช้ได้นะ มันต้อง up skill มันนะดิ ถ้าไม่ up มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย อุ้ย ฟ้าเชียว ไม่ดูอะ ข้ามไปเลย ข้ามไป ฟ้าเชียว โอ้โห อะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดี โอ้โห สิ้นหวังว่ะ ตู้นี้สิ้นหวังจากใจจริง สิ้นหวังมาก กดแบบรัวๆ โอ้ ม่วงธรรมดา ไม่ลุงด้วย ได้2ตัวก็ยังดี สิ้นหวัง สิ้นหวังเลย โอ้โห
Is love a source of enjoyment or possession?
เฮ้ย มัน ไม่ได้ตัวดีเลยอะ ทำไมอะ รอบนี้อะ เกินไปปะวะ ได้โคอี้
Danger is a fair price to pay for inspiration.
นะ ได้โคอี้มาก็ยังดีวะ แย่แย่แย่ ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยครับผมอ่ะไป ซิมเมอร์ แพตตินัมอันไอแพตตินัมนี่รู้สึกเหมือนจะจบ ได้จากไหนมาวะได้จากกิจกรรมมามั้ง เหนื่อยเลย โอ้โห การ์ดยังเกลือครับ ได้ ของฟรีอะนะ ของฟรีกดให้เขาหน่อยไป เอ้ยได้ม่วงเฉย
I am a shield no one can get past.
เอา เต่าดำ เหมือนอันนี้มันการันตีไหมการันตีม่วงทองวะ การ์ดเนี้ยไม่รู้จำไม่ได้ ได้เต่าดำมาก็ ยังดีมั้งน่าจะได้ใช้อยู่อนาคต ขมขื่น กล่องนี้มันขมขื่นว่ะ โอ้โห หลุดเลทอย่าเรียกว่าหลุดเลทเลยอันเนี้ย อันนี้เรียกว่าหลุดโลกไปเลย โอ้โห เกลือซ้ำเกลือซ้อนอ่ะ5ดาวก็เกลือ4ดาวยังเกลืออีกอ่ะ โอ้โห ไม่อยากจะคิด อ่ะ เอาเต่าได้เต่าดำมาก็ยังดีวะ โอ้โหหมุนหมุนหมุน โอ้โหฟ้าเชียว โอ้4ดาวแฮะ4ดาวกับการ์ดฟรี โอ้เจียงมาน ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่ <laughs> เออ ได้ใช้อยู่ พอดีว่าพี่มีเยอะนะน้องนะ เอาดวงมาจากไหนเนี่ย ขอยืมหน่อยใครมีดวง ไม่หวังเกษตรเกลือเลย แต่ได้4ดาวมาถือว่าโอเคนะ หมดแรงหมดแรงจริง <laughs> ได้ลูอิสมาคือแบบหมดหวังเลยอะ แบบ คือเข้าใจว่าแบบว่า คือแบบว่าทองมาปุ๊บต้องแบบเฮ้ยเอาแล้ว มันต้องลุ้นแล้วอย่างเงี้ยแต่แบบโอ้โหได้อย่างงี้มาก็ไม่ไหว แต่ผมก็เคยเปิดได้นี่เปิดได้ทอนะ ไอตัวการ์ดฟรีอะ ไป สักหน่อยไปอีกสักหน่อยไป ไป ใช้พงใช้เพชรไปไม่รู้เหลือไว้ทำไมเพชรอะ ใช้ไป คนได้คาร่าเขากดกันตรงไหนวะ นะไหนคนมีคาร่าบอกดีว่ากดตรงไหน <laughs> ไอแผ่นตรงเนี้ยกดตรงส่วนไหนของโลก ถึงได้ หมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือยังไง สองม่วง ได้สองม่วงกับการหนึ่งหมุนหนึ่งทีก็โอเค ก็ได้อยู่ อะไรอ่ะ
I'm here so criminals are afraid of the streets at night.
อะไรอ่ะ แท้งมันต้องมีแบบฮิลดีๆ ก็คือแบบผมไม่มีคาร่าผมไม่มีเซลลี่ไงผมก็เลยแบบไม่ได้ปั้นทีมแท้งสักที หมุนขวา 3ซ้าย 3
Bitter medicines are good for you. Remember to take them on time.
ไป <laughs> เออ มีเยอะแล้วเผิงเย่เนี่ย แต่เดี๋ยวได้ปั้น เซียนาได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ครับ <laughs> เอามาดองนะเซียนาลูอิสเหมือนกัน ลูอิสก็น่าจะมาดองเหมือนเดิม พอละมั้งตู้เนี้ย ตู้นี้พอละมั้งไปไปเอาให้ครบไป7ไป ไป เอาให้กลมๆไป กดตรงไหนอ่ะ กดตรงเลขกันไหน เลข10แล้วกัน เลข10อันนี้หมุนขวา3ซ้าย3โอเค1 2 3 1 2 3 <laughs> ไม่ได้ <laughs> เรา เฮ้ยม่วง3ว่ะ จบครับตู้นี้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะตู้นี้ เลิกคุยนะโอ้ยสจวต
Forget your worries tonight
มีแล้วสจวต
and wake with the dawn. Protein, low carbs, no trans fat.
<coughs> ลงด่านฝึกใหม่ยังไม่ได้ลงเลยครับ <sighs> เศร้าเลย <laughs> เศร้าเลย พอแล้วนะตู้นี้ <laughs> เปิดขำๆโอเคนะ พอนะขำๆพอแล้วนะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เปิดไปกี่อันแล้ว เปิดไป60พอแล้วนะขำๆพอแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> กดอีก20แม่จะมาโอ้ไม่ไหวแล้ว มา พอเหอะจริงไม่ไหวว่ะตู้นี้คือแบบ
The universe telling me not.
ตู้นี้คือหยาบจริง ได้ไอ้นี่มา
Fashion is not just about aesthetics, but attitude.
ได้โคอี้มา ได้ อะไรอีกได้ลูอิส
No one messes with my brothers.
ได้ลูอิสมา ได้เหิงเย่มา
Only silly romantics.
I know.
ได้อันนี้
Got a new mission? All right.
ได้นัก เต้น
What is it my turn? I can't wait to
ได้อันนี้เยอะ มาก
No evil deed should go unpunished.
เอามาทำไมไม่รู้เต็มไปหมดเลย ได้เจคอบมาด้วยได้เต่าดำ
You have to be practical to get any.
ไอตัวนี้ไม่รู้เอามา
Relax.
ทำไม
Sit back and enjoy the challenge.
นี่ประมาณนี้เลยสจวต
You have to be. Want to hear a story? It's pretty.
เกลือ
What is it my turn?
สรุปก็คือตู้นี้เกลือฮะ ท้อแท้ท้อจริง คือเปิดมาเงี้ยโอ้โห เหนื่อย เปิดขำๆ60 โล พอแล้ว ตู้นี้พอแค่นี้ไว้ตู้หน้าแล้วกัน <laughs>